รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วินเทจอ่ะก็คือบางชิ้นอ่ะมันมีแค่ชิ้นเดียว
ครับ โอเค
ใช่แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อ
เลย
ของใหม่มาใช้
ของใหม่มันก็เกินห้าง
ลายเซ็นของผมเองที่ว่าจะต้องซื้อให้มัน
ครับผม ครับ
คือต้องจัดหามา
ทางเดียวกันแนวเดียวกันครับผม
ให้มันธีมเดียวกันธีมเดียวกันไม่ได้แปลว่าสีเหมือนกัน
ครับผม โดย
ยุโรป ก็จะมีสีที่แบบ สดสด
สด
สดสดๆหน่อย
ครับผม
ก็จะมีสีสดๆเยอะๆของยุโรป
ครับ สวัสดีครับพบกับ Rare Camping กันอีกครั้งนะครับวันนี้เราเดินทางกันมาที่สวนผึ้งก็บรรยากาศข้างหลังพอจะเห็นคร่าวๆกันไปบ้างนะครับวันนี้มีงานแคมปิ้ง ข้างหลังเลยครับ Retro Camping นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่หรือรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปคุยกับคนที่รู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็จัดเรื่องราวเหล่านี้สถานที่เราก็อยู่กันที่ มัสซีโฮมสเตย์แอนด์ ฟิชชิ่ง พาร์คนะครับที่นี่ก็เนื้อที่ก็ประมาณสัก30 ไร่นะครับแบ่งเป็นในส่วนของ park ตกปลา fishing นะฮะตกปลาก็ประมาณสัก10 กว่าไร่แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็พื้นที่แคมป์ที่เรากำลังเดินเข้ามาเนี่ยครับตอนนี้ก็ประมาณสัก10 ไร่นิดๆนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของงานเทศกาลแคมปิ้งนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นรวมพลคนรัก แคมปิ้งแบบวินเทจนะครับงานปกตินะครับก็จะมีเกิดขึ้นทุกปีก็คือลักษณะแคมป์ก็มีตั้งแต่เต็นท์ผ้าใบโต๊ะเก้าอี้โคมไฟ หรือส่วนต่างๆอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับงานก็จะมีให้เห็นกันมาแล้วก็มาพบปะพูดคุยส่วนใหญ่ก็เป็นมิตรสหายคนรัก ที่รู้จักกันชอบพอกันดีอยู่แล้วนะครับที่ขาดไม่ได้ต้องมาคุยกับคนนี้คนนี้ก็ เป็นโต้โผใหญ่ในการจัดงานครั้งนี้กับพี่ชนนะครับพี่ชนสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้พี่ชนแนะนำหน่อยพี่ชนในวงการเขาเรียกชนอะไรชนนู่นนี่นั่นอะไรชนอะไร
ครับ <laughs> บางคนเขาก็เรียกเสือใหญ่เพราะว่า Facebook ผมใช้ชื่อ
อ๋อ
Big Tiger
อ๋อที่เราดูโพสต์กับบิ๊กไทเกอร์คนนี้นี่เองฮะพี่ชนถือว่าเป็นโต้โผใหญ่ในการจัดปกติเป็นคนจัดอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยพี่
อ่าใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่ ก็จริงๆก็เป็นคนเก็บชอบเก็บของเก่าอะไรประมาณเนี้ยแหละเออพอมาเล่นแคมป์
เก็บของเก่าใช่ใช่ใช่
ก็อารมณ์ว่าเออเราก็ซื้ออุปกรณ์แคมป์ที่เป็นวินเทจ
ครับ ก็
มาใช้
สะสมอยู่ก่อนอยู่แล้วเป็นของเก่าอยู่แล้วที่ไม่เกี่ยวแคมป์ก่อนแล้ว
ใช่แต่ไม่เกี่ยวกับแคมป์ไม่เกี่ยวกับแคมป์ใช่
ไม่เกี่ยวแคมป์มากี่ปีได้พี่ตั้งแต่ถ้าพูดถึงของเก่า
โอ้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
สมัยเรียนก็ประมาณ 80 กว่าปีแล้วครับ
ใช่ อื
พี่ต้
มยัง
องตอบอย่างนี้ แล้วก็พอเข้าสู่ความเป็นแคมป์จริงๆพี่วินเทจแคมป์นี่กี่ปีแล้วพี่นับตั้งแต่วันนี้ถอยไป
อ่า ก็ประมาณ3 ปี3 ปีกว่าๆ3 ปี
3 ปีนะจริงๆ ก็เป็นเรื่องช่วงที่เรื่องเต็นท์เรื่องแคมปิ้งบ้านเราเข้ามาหนักๆครับผม
ใช่เริ่มเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยครับ
ของมันหาง่ายยากง่ายแค่ไหนพี่3 ปีที่แล้วกับณวันนี้
โอ้โหราคาไปแพงมากใช่
ราคาไปก็คือได้รับความนิยมขึ้น
ใช่เพราะว่า
มีความต้องการ
เคย
มากกว่าของ
ใช่
ผมพูดถูกไหมพี่เนาะราคามันก็เลยได้
<laughs> ถูกต้อง ใช่
แล้วความหายากมันง่ายไหมพี่มันยากง่ายยังไง
ก็จริงๆมันก็หาไม่ยากหรอก
ง่ายไม่ยาก
แต่ว่ารา
ราคามันจะรับกันได้ไหม
คาที่เรารับได้อะมันค่อนข้างจะยากเพราะว่าอย่าลืมว่าพอกระแสแคมป์มันมาเนี่ย
ใช่ อืม ครับผม
มันก็นิยมกันทั่วโลก
ครับ
แล้วทุกคนที่ชอบสไตล์วินเทจอ่ะ
ครับ
มันก็หาสิ่งเดียวกันอะไรประมาณเนี้ย
ผมขอความจำกัดความหน่อยพี่วินเทจอะพี่ของพี่อะวินเทจหรือเรโทรที่มารวมกันในงานเนี้ยมันต้องมี
ครับ อ่า
1 2 3 4ยังไงบ้างครับ
ใช่แต่จริงๆก็คือวินเทจมันก็แยกมาเป็นหลายแขนงหลายสไตล์อะไรประมาณเนี้ยแต่ผมอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบ
ครับผม
ของวินเทจ
ครับผม
ที่ไม่ใช่แคมป์ก็ผมก็ชอบแนวเรโทรอยู่แล้วเหมือนก็ของตกแต่งบ้านอะไรประมาณเนี้ย
เรโทร ถ้าของวินเทจพวกแคมป์อะพี่
ใช่
มันจำกัดความยังไงได้บ้าง
จริงๆคือว่า
นี่เหมือนของพวกนี้นะพี่ลักษณะนี้เลยดู
มันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย ดีไซน์สีสันอะไรประมาณเนี้ย
ครับสีสันที่มันบอกผมว่าน่าจะวินเทจน่าจะอยู่ที่60
ประมาณนั้น60 ปลายๆ 70 ใช่แต่ช่วง
60 70 80 แล้วก็ 90ต้นๆ
70ก็คือจะเป็นช่วงพีคของมันอะไรประมาณเนี้ยใช่
พี่ของมันอ๋อสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็น ความหลงเหลือสิ่งที่มันมีเกิดขึ้นและณวัน่นี้เอามา
ใช ใช่
ระลึกคิดถึงกันและมาใช้ด้วยโดยกระแสโดยการแคมปิ้ง
ใช่ ใช่ใช่
งานนี้พี่พูดถึงงานนี้ความตั้งใจอยากเห็นอะไรกับงานนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ชื่องานอะไรพี่
เป็น Retro Camping Thailand ก็อันนี้ก็จัดเป็นครั้งที่สอง
ครับผม ครั้งที่2แล้วใช่ไหมพี่อ่าฮะจัดทุกปี
ใช่ ก็คิดว่าจะจัดทุกปี
คิดว่า จะพยายามจัดให้ได้ทุกปีจะพยายาม <laughs> ครั้งนี้ครั้งที่2 เห็นอะไรบ้างพี่ครั้งนี้อยากให้มันเห็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ใช่ <laughs> จะพยายาม แต่ ปีนี้มันก็มีปัญหาเรื่องฝนนิดหน่อย
ปัญหาเรื่องสภาพอากาศเราเจอพายุนะปีนี้เมืองไทยก็เป็นที่รู้กันอยู่
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว ตอนแรกอาทิตย์ที่แล้วก็คิดว่าคงจะไม่ได้จัดแล้วเพราะว่า
โอ้โห
น้ำป่ามาฝนตกหนักอะไรประมาณเนี้ยเรามาลุ้นกันวันพฤหัสก็โอ้โหแสดง่ว่าฟ้าเปิดแล้ว
ไอ้ นี้วันที่ 2แล้วนะครับในการบันทึกเทป ใช ถือว่า โชคดีมากเมื่อวานใสวันนี้ก็ยังโอเคอยู่
โชคดีมากใช่ สายสายอากาศหนาวด้วย
ได้อยู่เลย
อืม
ก็มาจัดกันที่นี่มัสซีนะพี่
มัดสีมัดสีสวนผึ้ง
ที่นี่ก็สวนผึ้งก็โดย location ก็ได้อยู่แล้วนะพี่นะใช่
ใช่ที่นี่อากาศหนาวอยู่แล้ว
มากันเยอะแยะมากมายแค่ไหน
ถ้าในกลุ่มที่เล่นๆที่รู้จักก็มาประมาณ30%เองครับใช่เพราะว่านั่นแหละตามปัจจัยหลายอย่างใช่
30% เนี่ยโดยปัจจัยหลายๆอย่างแต่ถือว่าตัวจริงหลายคนมา
ก็มา
นะวันนี้มีเด่นๆใครบ้างนะพี
ใช่ พี่ไปรัด
เฟรัสนี่ถือว่าโอ้โหต้นๆเลย
ใช่ ใช่ใช่
ต้นๆเลยต้นๆเลยต้นอะไรเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวไปคุยกับพี่เฟรัสแล้วก็ในส่วนของอาจจะแบบหลากหลายของกลุ่มนะพี่
ใช่ ใช่ ใช่หลากหลายกลุ่ม
ทั้งตัวแทนผู้นำเข้า
ใช่ ใช่พี่พงษ์
จากฝั่ง จากยุโรป
ยุโรป
พี่พงษ์พี่อะไรอย่างเงี้ยก็มากัน
ใช่
หรือจะเป็นตัวแทนจากกลุ่มต่างๆที่แบบว่าชื่นชอบวินเทจเสน่ห์ของมันพี่โดยเต็นท์โดยแคมปิ้งของวิน
ใช่ ใช่ เสน่ห์ของมันก็คือว่าวินเทจอ่ะก็คือบางชิ้นอ่ะมันมีแค่ชิ้นเดียว
โอเค
ใช่แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อ
เลย
ของใหม่มาใช้
ของใหม่มันก็เกินห้างมันก็
ใช่มันไม่มีเสน่ห์
นี่ ครับผม
ใช่เพราะว่าปุ๊บมันก็กลางเหมือนกันหมดมันก็กลายเป็นว่าเออ
ครับผม
ก็เรามาแคมป์เฉยๆแล้วมันไม่สนุกไงแต่ถ้าเกิดพอมันถ้าเป็นวินเทจแล้วนี่มันได้ความหลากหลายได้สีสันแล้วได้แบบ
ครับผม ครับผม
โอ้เจอบางแบบเป็น rare item อะไรประมาณเนี้ยที่ทุกคนือยากเห็นอยากสัมผัสของจริงอะไรเนี้ยอืม
อ มอืมอืมอืม อื มก็เป็นไลฟ์สไตล์ไม่
ใช่แต่จริงๆมันก็เป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนอีกการ
มัน เป็นไลฟ์สไตล์นะของไลฟ์สไตล์ความชอบที่ชอบมันไม่เหมือนกัน
เลือกใช่ ใช่ไม่เหมือนกัน
<chuckles> นะครับแล้วก็พูดถึงอนาคตพี่อยากให้งานมันแบบ
เดี๋ยว
ไปยังไงได้บ้าง
ได้จริงๆอ่ะเราก็อยากจะเปิด open ให้สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นวินเทจก็มาร่วมสนุกกัน
ครับผม อ่า มารู้จัก
ใช่มารู้จักกันอะไรประมาณเนี้ยเออมันจะได้วงกว้างมากขึ้นอะไรวันเนี้ยแต่ว่ารอบนี้ด้วยพื้นที่มันจำกัด
ครับผม ครับผมครับครับ โดยพื้นที่โดยระยะเวลาโดยความเสี่ยงของสภาพอากาศอะไรหลายๆอย่างปัจจัยเยอะปัจจัยเยอะครับใช่
ใช่ ใช่ปัจจัยหลายๆอย่างอะไร ประมาณนี้แต่ว่ากะว่ารอบหน้าอยากให้ทุกๆคนได้มาร่วมงานได้มาเสพบรรยากาศ
ใช่ใช่ ครับผม อืมอืมอืม
สไตล์วินเทจกันอะไรประมาณเนี้ย
อืม ดูช่องทางไหนบ้างพี่ติดต่อหรือแบบ contact กับทางกลุ่ม
อ่า ทางกลุ่ม Facebook ก็ได้ครับ Retro Camping Thailand ครับ
Facebook นะ พี่ Retro Camping Thailand ก็
ใช่ด้วยผมก็เป็นแอดมิน Big Tiger ก็สามารถ
นี่ Big Tiger เสือใหญ่แล้วก็
ทักมาได้ มาคุยได้
เข้าไปดูได้ไปคุยได้ไปทำความรู้จัก อยากจะเข้าวงการ
ได้ได้ ได้
ไม่ใช่เรื่องยากเดี๋ยวทางนี้ป้ายยาให้
ปรึกษาได้ เออ
<laughs> ก็คือเรามีถือว่าเป็น วินเทจใหญ่ที่สุดในเมืองไทยแล้วนะพี่เนาะของกลุ่มเรานะถือว่า
ก็ถือว่า ผมก็เป็นคนที่จัดแรกๆของไลฟ์สไตล์นี้อะไรประมาณเนี้ยแหละใช่
ครับผม ใช่ถือว่าเป็นกลุ่มที่แบบถือว่าเป็น official ที่แบบดีเลยอะสำหรับใครจะมาทิศทางของวินเทจ
ใช่ ใช่ ใช่
นะมาปรึกษามาเป็นเพื่อนกันได้ครั้งหน้าอาจจะได้เจอกันอาจจะลากของเก่าๆ
ใช่ ได้เจอกันอยู่แล้ว <laughs> ได้
มาคุยเรื่องกระติกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ฝากนิดนึงครับพี่ฝากนิดถ้าเอายังไงดีมือใหม่
ได้ นะ
เริ่มก็มาดูในเพจ
มาดูในเพจก่อนก็ได้
นะแล้วก็
แล้วถ้าอยากมาสัมผัสของจริงก็ปีหน้าฝากไว้
ครับ ปีหน้าไม่ยากจัดเราจัดเรื่อยๆจัดเรื่อยๆก็ฝากติดตามแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านอื่นๆที่อยู่ในแคมป์
เออมาร่วมสนุกด้วยกัน ใช่
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับที่ถ้าพูดถึงในส่วนของงานวินเทจการแคมปิ้งแล้วก็เป็นบุคลากร <laughs> เป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่ จะมาร่วมงานเหล่านี้เกือบทุกครั้ง มาเลยสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับอันนี้นี่พี่ไพรัตน์นะครับพี่ไพรัตน์นี่ถือว่าเป็น
ไพรัตครับ ครับ
หนึ่งในตองอู
ไม่ขนาดนั้นนะครับ ลองจากจะเด็ดมานิดนึง
<laughs> ก็ นี่ เอาละไปสืบสานเล่าเรื่องเอาเองนะครับก็ข้างหลังถ้าเราเห็นนะครับนี่คือเรื่องราวของพี่ไพรัต
ครับ
ที่มาร่วมงานกันมาร่วมงานอย่างเงี้ยครับบ่อยไหมครับหรือว่าพี่มีกิจกรรมอย่างนี้บ่อยเป็นพวกงานวินเทจงานใช่ครับ
งานเขาจะจัด งานวินเทจก็จะเกือบทุกงานนะครับ
ทุกงานนะครับ
ครับแต่ว่างานวินเทจเขาจะไม่ได้จัดบ่อยเพราะว่าเต็นท์เรา
ครับผม
จะกันฝนไม่ค่อยได้ก็จะจัดเฉพาะช่วงหน้าหนาว
อ๋อ ช่วงที่หนีหน่อยนะพี่หนีความชื้นแฉะงานวินเทจพูดถึง
ครับใช่ครับใช่ครับผม
งานวินเทจพวกนี้พี่ไพรัตช่วยอธิบายหรือจำกัดความเป็นวินเทจแคมปิ้งให้หน่อยพี่
ครับ
มันจะประมาณไหนครับพี่
วินเทจแคมปิ้งก็จะเป็น กลุ่มคนที่ใช้อุปกรณ์แคมปิ้งที่ถูกผลิตมาไม่ต่ำกว่า
ครับผม
30 ปีจนถึง 60 ปี
30 ปี ครับผม
ครับก็ยังใช้งานได้
ใช้งานได้
แล้วก็ทุกชิ้นที่เอามาก็จะส่วนใหญ่ก็ เกินครึ่งที่ยังใช้งานได้อยู่
ครับผม
ทุกคนที่ชมชอบในของวินเทจก็จะมีความสุขที่เราได้เอาอุปกรณ์เหล่านี้มาให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ชีวะ นอกจากเก็บชื่นใจไว้คนเดียวความสุขคนเดียวก็มาเผยแผ่
ครับ ครับครับ
มาแนะนำกันยิ่งงานอย่างนี้
ครับ
meeting อย่างนี้นะครับพี่ใช่ใช่อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของการมา
ครับผมครับ
เป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการให้ความรู้เติมเต็มกันใช่ไหมครับพี่
ครับแลกเปลี่ยน ใช่ครับเพราะของวินเทจ
ครับ
จะมีน้อยชิ้นแต่ละคนก็จะได้ของไปไม่เหมือนกัน
ครับผม ครับ
การได้เอามานำเสนอเราก็จะได้เห็นของเพื่อนๆเรา
ครับผม
เอาของเราให้เพื่อนๆชมก็จะเป็นความสุขของกลุ่มคนที่ชอบชื่นชอบของแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ที่ชอบ ทางนี้สายนี้
ครับผมใช่ครับ
พี่ชัยรัตน์นี่ถือว่าสะสม ก่อนอื่นเมื่อก่อนสะสมของวินเทจอย่างอื่นก่อนไม่ได้แนวแคมป์
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับแนวแคมป์นี่มาสักกี่ปีย้อนหลังมาได้เลย
แนวแคมป์ประมาณเกือบๆ10ปีแล้วนะครับครับที่เป็นของย่อยนะครับแต่ว่าก็จะมาเริ่มเป็นพวกเต็นท์พวกตะเกียงก็ประมาณ5-6ปีที่ผ่านมานี้ครับเต็นท์พวกนี้เราได้มาจาก
10 ปีใช่ไหมโอ้โห ของย่อย ครับ ครับ
eBay เสียส่วนใหญ่กับช่องทางซื้อจากต่างประเทศเพราะบ้านเราไม่มีจำหน่ายไม่มีจำหน่าย
ครับผม ครับผม บ้านเราไม่มีจำหน่ายบ้านเราเดิมทีเราไม่ได้ใช้อย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เราจะแบบเป็น character อย่างอื่นไปเลยเรื่องเต็นท์เรื่องแคมปิ้งใช่ไหมส่วนใหญ่มาจากโซนไหนของโลกเนี่ยครับจากยุโรปหรืออเมริกาส่วนใหญ่พวกนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เต็นท์ Coleman จะผลิตที่อเมริกา
ครับโคแมนอเมริกาใช่
ผลิตที่อเมริกาแล้วก็ถ้าเต็นท์ที่มีสีสันก็จะผลิตจากทางยุโรปครับ
ทางยุโรปใช่ไหมครับญี่ปุ่น
แล้วก็ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นครับ
ก็ถ้าพูดถึงอุปกรณ์เต็นท์วินเทจก็จะมีเต็นท์นะครับหัวใจนะครับในการอยู่เต็นท์ในการแคมปิ้งกันนะพี่เนาะ
ครับเต็นท์ครับ ครับ
แล้วจะมีอย่างอื่นที่พี่
ก็จะมีตะเกียงนะครับ
ตะเกียงอ๋อตะเกียงที่เป็นหัวใจ
ตะเกียงตะเกียง คือ
มีที่นอนมีแสงสว่าง
บริ ใช่ครับบริษัท
ใช่ไหม
Coleman ของอเมริกันนี่นะครับ
ครับผม ครับ
ก็จะผลิตตะเกียงเป็นหลักเขาจะเป็นลิขสิทธิ์ของเขาซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังถูกผลิตที่อเมริกาและแคนาดาเท่านั้น
ครับผม ครับผม ผมได้ความรู้มาว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรเทคโนโลยีที
ที่จุดสูงสุดที่พัฒนาแล้วใช่ครับใช่ครับ
่ เกือบ 100 ปีนะพี่นะตัวสูงสุดก็เกือบ 100 ปีที่พัฒนาสูงสุดแล้ว
ใช่ครับ ครับแม้ปัจจุบันนี้ระบบหลักการก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ระบบหลักการเผาไอน้ำมันเพื่อส่องสว่างผ่านไส้
ปัจจุบัน เป็นเหมือนเดิมอ๋อ ก็ยัง เป็นวิธีคิดเมื่อเกือบ100 ปีที่แล้วเหมือนเดิม
ก็ยังเหมือนเดิม
โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่
เพียงแต่อาจจะเปลี่ยนวัสดุรูปแบบไปบ้างนิดหน่อยแค่นั้นเองเพื่อให้สีสันให้ทันสมัยขึ้นเท่านั้นเอง
ครับผม ก็ถือว่าเป็น เทคโนโลยีที่แบบนะคลาสสิกแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคการใช้งานเรื่องการ protect เรื่องของการคุมโทนที่พี่ไพรัตน์
ใช่ครับ
มีแนวทางไหมครับ มีแนวทางในการเก็บสะสมงานครับผม
แนวทาง แนวทาง ผมจะเริ่มต้นจากสีของเต็นท์
ครับผม
ซึ่งเป็นจุดแรกที่เราจะมองเห็นครั้งแรก
เขาเรียกคุมโทนผมใช้คำนี้ได้ไหมคุมโทนหรือว่าคุมลาย
คือบางท่าน คือมันเป็น ลายเซ็นของผมเองที่ว่าจะต้องซื้อให้มัน
ครับผม ครับ
คือต้องจัดหามา
ทางเดียวกันแนวเดียวกันครับผม
ให้มันธีมเดียวกันธีมเดียวกันไม่ได้แปลว่าสีเหมือนกัน
ครับผม
สีอาจจะอยู่ในธีมเดียวกันหมายความว่าถ้าเขียวอาจจะมีเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวที่เขียวมันมีหลายเฉด
ครับผม ครับผม
ก็จะจัดให้อยู่ในโทนเดียวกันคืออุปกรณ์แคมปิ้งมันอาจจะมีเต็นท์ตะเกียง
อื ม ครับผม ครับ
เตา
ครับผม
น้ำมันนะครับแล้วก
เตาครับเก้าอี้ไหมพี่เก้าอี้โต๊ะ
็เก้าอี้ และที่สำคัญก็คือ cooler
กระติก cooler นี่เนี่ยฮะอาจจะ
cooler นี่ก็ผลิตนานแล้วข้างนอกยังเป็นโลหะนะแต่ข้างในก็เป็นพลาสติกแล้ว
โอ้โห
นะครับก็ยังใช้งานอยู่นะครับเป็น cooler
ครับผมก็ใช้งาน ส่วนอย่างอื่นก็เป็นอุปกรณ์เบาก็แล้วแต่วาระที่หากันได้นะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
นะพวก accessory อย่างอื่น
ก็จะมีโต๊ะผลิตเมื่อ
ครับผม
ยุคเขาเรียกยุค 60 ก็คือ
โอ้โห sixty เลยแหละครับ
60 ครับ ซึ่งน้ำหนักเยอะมากครับ
ถือว่าเป็นงาน
เป็นเหล็กล้วนๆ
รันรุ่นแรกๆเลยนะพี่นะถ้า sixty แรกๆในการแคมป์อุปกรณ์
<laughs> รุ่นแรกๆเลยครับ ซึ่ง อุปกรณ์ชุดนี้ก็คือเราสังเกตได้ว่าฝากระติก
ครับ
กับ top ของโต๊ะนี่สีเดียวกัน
โอมาด้วยกัน รุ่นเดียวปีเดียวกัน
แต่ไม่ได้มาด้วยกันนะครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
หาเป็นคนละที่
มันมาตามวาระของมัน
ตามแล้วครับ
พอเคยคุยกับพี่
ครับ
ว่าทุกอย่างมันจะมา
คือพอได้โต๊ะเดี๋ยวกระติกมันจะเดินทางมาหา มีนี่คือฮีตเตอร์แต่บ้านเราก็คงไม่ค่อยได้ใช้
อ๋อไม่ค่อยได้ใช้
แต่ข้างในก็เป็นตะเกียงน้ำมัน
ครับผม
ระบบการทำงานของเขาเขาเรียก catalytic
ครับผม
heater ก็คือมันจะมีน้ำมันอยู่ แล้วก็มีใยแอสเบสทอส
ครับผม
แล้วเราก็จะราดน้ำมันแล้วก็จุดกลางแจ้ง จากนั้นมันจะดูดน้ำมันขึ้นมา
ครับ อ๋อม
ทำความร้อนั
นระเหิดมันทำให้เกิดความร้อน
ได้ตลอดเวลาครับ ซึ่งสามารถในประเทศในเมืองหนาวเขาใช้ไว้ใช้ทำความอบอุ่นกันครับ
ก็ใช้กัน ก็พออูดฮีเตอร์ก็ถ้าพูดถึงก็บ้านเราก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยคุ้นตากันเลยแหละ
ครับ ไม่ขึ้นตาครับ
เพราะบ้านเราจะไม่ได้มีวิถีชีวิตการใช้เหมือนตะเกียงเนี่ยอเมริกายังใช้อยู่เพราะว่าบางเมืองบางรัฐของเขาที่แบบไกลโพ้นเนี่ยไม่มีไฟฟ้า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่
ก็ยังใช้กันอยู่ก็เลยยังแบบบางตัวก็ยังใช้ตัวเดิมๆที่ผลิตมาเกือบ 100 ปีหรือบางตัวก็ยังผลิตใหม่กันอยู่
ครับ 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 ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็จะมีของเก่าของใหม่มีเป็นวาล์วเดียวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเป็นวาล์วเดียวแล้วครับ
ใช่ไหมครับ ปัจจุบันถ้าสองวาล์วก็จะหายาก
คือ รุ่นนี้ยังเป็น2วาล์วอยู่ครับ
สองวาล์วตัวนี้ถ้าสองวาล์วนี่ถือว่าเป็นของวินเทจได้เลยวินเทจได้เลยถ้าลักษณะง่ายๆในการดูนะครับอยากจะ
ของวินเทจครับผมครับ ครับ
ศึกษาด้านเนี้ยจะติดตามอะไรยังไงได้บ้างครับ
ครับ เพจที่มีอยู่ ของเหล่านี้เพื่อให้ชมนะครับก็คือเพจชื่อ
ครับผม
Thailand Vintage Camping เว้นวรรคนะครับระหว่าง Thailand เว้นวรรค
Thailand Thailand Vintage ครับผม
Vintage
วินเทจ
เว้นวรรค Camping
แคมปิ้งโอเค
ซึ่งในเพจเนี่ยได้มีโพสต์ที่ผมได้ลงของเหล่านี้ไว้บ้างพอสมควรที่
ครับผม
พอจะเอาไว้ชมได้
ไว้ชมได้
ซึ่งของเหล่านั้น ผมเป็นเจ้าของเองทั้งหมดแล้วก็ถ่ายเองถ่ายภาพเอง
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับผม
ก็เข้าไปดูได้ผมว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มสำหรับใครที่อยากศึกษาอยากจะรับรู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็นี่ครับตัวจริงเลยเป็นเจ้าของเป็นทั้งคนตอบเป็นทั้งคนให้ความรู้เหมือนวันนี้เรามีเวลาน้อยนิดแต่คุยแบบโอ้สนุกมากแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสขออนุญาตเลยนะครับผมขออนุญาตร่วมงาน
ครับยินดีครับ
มีโอกาสวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
แล้วก็อีกคนหนึ่งครับถ้าพูดถึงงานแคมปิ้งวินเทจเรโทรครับก็ต้องคุยกับคนนี้นะฮะที่แบบ ผมว่าประมาณหลายๆเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ที่กลางอยู่ในงานนี้ก็คือผ่านมือผู้ชายคนนี้มาผ่านมือผู้ชายคนนี้จริงแท้แน่นอนยังไงคุยกับผู้ชายคน พอคุยกับพี่พงษ์นะครับสวัสดีครับพี่พงษ์สวัสดีครับพี่
ครับ ครับผมสวัสดีครับ ชื่อณัฐพงศ์ครับเป็นเจ้าของร้านแคมลวิน
อ๋อ ครับผม
แล้วก็จะนำเข้าพวกอุปกรณ์แคมปิ้งวินเทจจากเน้นยุโรป
ครับผม ของพี่นี่สายวินเทจเลย
วินเทจอย่างเดียวฮะวินเทจยุโรปก็
วินเทจเลย สายไปเทจ
main หลักสุดที่ได้มาก็จะเป็นเยอรมัน
เยอรมัน
แต่ว่าก็จะมีที่อื่นบ้างประปรายกลุ่มสแกนหรือว่าฝรั่งเศสอะไรเงี้ย
ครับ ยุโรปนี่ถ้าแบบเรื่องงานแคมปิ้งเจ๋งๆแบบอันดับหนึ่งคือประเทศอะไรครับพี่ ถามเป็นความรู้
เอา
ยุโรป
แต่ละประเทศอ่ะมันมีดีไซน์ต่างกันของยุโรปเนี่ย
ดีไซน์ครับผม
คือถ้าเป็นโปแลนด์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเช็กเป็นเยอรมันเป็นฝรั่งเศสอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าพูดถึงความฮิตในสายวินเทจยุโรป
โอ้น่าสน ครับ ในสาย
ฮิตสุดจะเป็นฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเขามี character ไงพี่ฝรั่งเศสของฝรั่งเศสนะฮะ
ครับ เขาจะมีความเยอะ
เยอะหมายถึงว่า
detail เขาเยอะเขาจะแบบว่า
ห้อยอิงนู่นนี่นั่นอ๋อเหรออ๋อ
มัน มันมีความฟุ้งฟิ้งอ่ะผมยกตัวอย่างหลังนั้นคือฝรั่งเศส
อ๋อ
นั่นคือ
นั่นเหรออ๋อ
จะเห็นรายละเอียด detail เขาว่า
ข้างหลังอ่ะ อ๋อนั่นน่ะฝรั่งเศสใช่ไหมพี่ไอ้หลังอ๋อที่เป็นทูรูมานะพี่นะตัวนั้นนะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อนั่นฝรั่งเศส
นั่นคือ detail ดูหน้าต่างเขาจะเป็นแบบว่า
ครับผม
มี
เยอะเยอะคำนี้เลยเยอะเยอะ
ตารางมีลายตาราง
โอเค วินเทจของยุโรปก่อนโดยรวมภาพรวม character เป็นไงพี่
ยุโรป วิ
สีสัน ผมพูดดูว่า
สีสันก็แตกต่างเพราะว่าถ้าเกิดของฝั่งอเมริกาส่วนใหญ่จะเน้นเป็นพวกสีน้ำตาลสีแทนคุมโทนใช่แต่ถ้ายุโรป
คุมโทนเขาจะนิ่งๆอ่ะโดย
ก็จะมีสีที่แบบ สดสด
สด
สดสดๆหน่อยอืม
ครับผม อืม
ก็จะมีสีสดๆเยอะๆของยุโรปแล้วก็
ครับ อืม
เน้นความลักษณะที่เป็นเหมือนบ้านมากกว่า
ไอ้นี่ ไอ้นั้นยุโรปไหมพี่น้องจะไกลๆยุโรปนะฮะ
นะยุโรป สีสดอ่ะข้างข้าง
อ๋อผมเราพอรู้แล้วพอรู้แล้วฮะ
ข้างหลังนี่สีสดนี่เยอรมัน
ข้างหลัง โอ้โห
คือ
ไอ้เนี่ยโอ้มันสนุกดีนะพี่มันมีความรู้ไอ้นี่อะไรเอ่ยไอ้นี่ถือว่าไม่ใช่ยุโรปแต่สีสัน
อ่า ใช่ครับ แล้วก็ ตัว ตัวนี้เป็นงานทำใหม่เป็นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ซึ่งสร้างงาน ที่ เหมือนกับเอาอารมณ์วินเทจกลับมาอีกครั้งอ่ะ
อารมณ์วินเทจอ๋อแต่รี
ใช่ฮะแต่เป็นงาน handmade สร้างใหม่จากญี่ปุ่น
อ๋อเป็นงานใหม่นะแต่ว่าอารมณ์วินเทจแบบทำให้เป็น
ครับ
mood tone วินเทจ
ใช่ใช่ก็คือใช้ดีไซน์ที่เป็นลักษณะวินเทจทั้งหมด
ครับผม
หน้าต่างลายตารางดอกไม้ยุคเป็น 70หน่อยครับ
อันนี้ ก็ญี่ปุ่นก็จะมาแรง
อ่า
หรือเปล่าพี่
ก็
ผมพอเป็น
แรงแรงทั้งหน้าตาและราคา
แรง ราคาโอ้โห ญี่ปุ่นนะแล้วส่วนเยอรมันอย่างนี้ก็ถือว่านี่เป็นงานเก่าใช่ไหมพี่ตัวนี้
<laughs> เพราะว่า เก่าครับตัวนี้ประมาณ80
โอ้โหแต่สภาพดีมากเลยเนาะแต่พวกเนี้ยครับมันมีตลาดมันมีช่องทางยังไงบ้างนอกก็คือเข้ามาดูในเพจพี่มี
ครับ ในเพจพี่ถ้าหาได้ก็ลงมาเรื่อยๆในเพจถ้าเกิดมีเต็นท์ที่เราหาได้มาใหม่ๆก็จะลงไว้ในเพจ
ลงได้ ครับ request ได้ไหมพี่บอกว่าผมอยากได้นี่หรือว่าแบบประมาณนี้
ได้ได้ request ได้เพราะว่า หลายหลังก็จะเป็นลูกค้า request ว่าอยากได้ประมาณเนี้ย
ครับผม
แล้วพี่ก็จะไปหาถ้าเกิดเจอเมื่อไหร่
ไปหามา เจอมา
ก็แจ้งไป
ขอความจำกัดคำจำกัดนิยามจำกัดของความว่า vintage camping หน่อย
วินเทจแคมปิ้งคือ
ของเอาพูดถึงของแล้วกัน
เหมือนกา รจะบอกไงล่ะเหมือนเราไปแคมปิ้งแต่เราอยากได้อารมณ์ความรู้สึกเก่าๆสิ่งของที่ใช้
เก่าๆครับ ครับ
เก่าๆในยุคโบราณสำหรับคนที่หลงใหลอะไรที่มันเป็นยุคก่อนอ่ะ
60 70 80 โอเค
60 70 80 เพราะว่ากลุ่มเนี้ยเราจะเห็นว่าดีไซน์เขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนปัจจุบันเลย
ครับ
ดีไซน์จะไปอย่างซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของยุคนั้น
ครับ
แล้วก็บางคน อย่างผมเริ่มมาก็ เริ่มแบบเก็บของวินเทจที่บ้านอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับพี่ก็เริ่มจากของวินเทจทั่วไปทั่วไปก่อน
เริ่มจากของวินเทจที่บ้านแต่พอเราเริ่มมาแคมปิ้ง
แคมปิ้งกี่ปีแล้วครับถ้าเริ่มจากเก็บ vintage camping ของพี่
ถ้าที่เป็น vintage camping ก็ประมาณสัก4-5 ปี
4-5 ปีโอเคครับ
ครับ ก่อนหน้านี้เราก็แคมปิ้งธรรมดามา
แคมปิ้งธรรมดา
แต่ที่บ้านมีของวินเทจนะแล้วแคมปิ้งธรรมดา
ครับ ก็เจาะไลฟ์สไตล์มากขึ้นไม่รู้
ก็ไม่รู้ว่าแคมปิ้งมันมีวินเทจด้วย
อ๋อ
ก็รู้ว่าเอ้ยเราชอบแคมปิ้งเราชอบของวินเทจที่บ้านแต่ว่า
ครับ ก็มารวมกัน
พอเราเริ่มไปดูงานแบบ ของญี่ปุ่นของอะไรเงี้ยเขาจะ
ครับผม
ญี่ปุ่นจะเป็นเหมือนผู้นำในสายแคมปิ้งวินเทจ
อืมอืมอืม
พอเราเริ่มเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วย
อ
พอเริ่ม
ื ม
พอรู้ปุ๊บเราก็หาเริ่มหาละเสาะหาเสาะหามาใช้เอง
อืม ครับผมถือว่าเป็นทั้ง user ถือว่าเป็นผู้จัดหา
ครับ
ผู้จัดหาก็คือ
ครับ
ใครอยากได้อะไรก็บอกอะไรใช่ใช่
เออ ใช่ใช่คือมันเหมือน ถ้าเราหามันได้หลังเดียวเราก็สนุกอยู่คนเดียวมันไม่สนุกอะ
ครับผม อ่าเป็นคนมีน้ำใจ
คือ มันได้เพื่อนมันได้คนที่แบบ มีกลุ่มคนที่เล่นแบบเดียวกันอะไรเงี้ยใช่
มีคิดเหมือนกัน ครับผม ได้ก็เลยสนุกกันมากขึ้นใช่ไหมพี่พูดถึงพอ พออยู่กับมันเล่นกับมันมันเป็น value เลยพี่นะ เป็นมูลค่า
เป็น value เพราะว่ามันไม่คือ มันสร้างใหม่มันก็ไม่วินเทจครับ
ถูกต้อง
มันมีแต่จะหมดไป
ความเป็นวินเทจคือมันมีของมันอยู่แล้ว
ใช่ คือสร้างใหม่
มันเพิ่มเติมคือคนที่อยากเล่นด้วย
สร้างใหม่เราได้อารมณ์วินเทจอาจจะสวยเหมือนวินเทจแต่ถ้าเกิดแบบถ้าเป็นท่านเน้นเล่นของเก่านะของเก่ามันก็คือนับวันมีแต่จะหมดไป
ครับ ครับผม
ตอนหลังก็เริ่มจะหายากขึ้น
ของชิ้นเดียวเริ่มมีคนสนใจมากขึ้นมันก็เป็น value นะพี่อุปสงค์อุปทานเลยนะพี่นะเหมือนข้างหลังนะโอ้โหแบบทั้งหมดเลยนะพี่นะอันนี้ก็จะแบบเป็นสีสันกันไปก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
ครับ ใช่ๆ ครับ
มางานก็จะได้บรรยากาศอย่างเงี้ยนะพี่เนาะบรรยากาศแห่งการ
ครับ สบายๆใช่ครับ
meeting การแลกเปลี่ยน เห็นของมาอวดของกันมาอวดดีๆนะครับมาอวดของมาโชว์ของกัน
ก็ สมัย ก็ ส่วนใหญ่คือมาแล้วก็จะเดินชมเต็นท์เพื่อนๆกันแบบเฮ้ย
ใช่ มาอัปเดตกันอัปเดตกัน
เออมัน ตรงโน้นสวยดีตัวนี้สวยดีอะไรเงี้ย
ได้ โอเคพี่พงศ์ติดตามยังไงได้บ้างของพี่อ่ะถ้าอยากมีความรู้อยากจะไปดูของอย่างไร
อ่า ช่องทางเฟซบุ๊กครับแคมป์รวิน
ครับผม ครับผม RAWI
CAMPRAWIN แคมป์รวินหรือว่า
ลาวิน
ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เข้าไปพูดคุยเรื่องนี้ก็จะเป็นRetro
ครับผมครับ ใช่ครับ
Camping Thailand
Retro Camping โอเค
ครับ
ก็กลุ่มเดียว
พี่ชนกลุ่มนั่นคือกลุ่มหลักที่
พี่ชน กลุ่มหลักนะก็แลกเปลี่ยนกันได้ส่วนถ้าหาของเฉพาะเจาะจงหรือต้องการอะไรก็
กลุ่มหลัก
ลิงก์มาทางพี่พงษ์ตรงแคมป์ลาวินโอเคโอเคนะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งก็ไว้โอกาสหน้าผมว่าคุยลึกๆตรงนี้วันนี้ต้องขอบคุณพี่พงษ์มากไว้โอกาสหน้าเราเจอกันขอบคุณมากพี่
แคมป์รวินครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ เข้าไปดูได้ตามเพจต่างๆตามช่องทางต่างๆ จากชอบหากสนใจเรื่องแคมป์ที่มันมี character deep ลงมาจาก camping ปกติที่ Rare Camping นำเสนออยู่ก็เป็นเรื่องของ camping สไตล์วินเทจนะครับก็เป็นให้เลือกมากมายแล้วก็ทุกครั้งถ้าเรามาวันนี้ บรรยากาศอย่างนี้นึกถึงการชงกาแฟนะครับทุกครั้งก็เราก็จะมีกาแฟดีๆหอมกรุ่นๆมาก็ กาแฟหอมทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนก็ลงกาแฟคั่วละมุนนะครับแล้วก็เครื่องกาแฟดีๆเครื่องชงกาแฟดีๆลาวินด้านะครับแล้วก็สนใจก็เข้าไปดูในเพจเราได้เป็นเครื่องชงอัตโนมัติแล้วก็บดบูดแล้วก็ใส่กาแฟแล้วก็นั่ง drip เบาๆกลางท่ามกลางธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองเราของราชบุรีอย่างเงี้ยก็มีให้ดูในเพจแล้วก็สนใจก็ลองติดต่อเข้าไปดูนะครับทั้งเครื่องชงกาแฟแล้วก็ทั้งกาแฟ นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับวันนี้ ลานแคมป์ดีๆนะครับ มัสซี โฮมสเตย์ แอนด์ฟิชชิ่งพาร์คแห่งนี้นะครับก็ถือว่า ฟังก์ชันครบถ้วนครับจะตกปลาจะลานกลางเต็นท์หรือว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องหมูกระทะหรืออะไรเงี้ยใครจะสั่งหรือว่าเป็นอาหารกับข้าวแบบอาหารตามสั่งอะไรก็มีบริการกันอยู่ก็สนใจก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับของมัสซีนะครับฝากติดตามรายการครับนะครับเป็นสวัสดีครับนะครับก็จะมีรายการสวัสดีครับแล้วก็รายการ Rare Camping นะครับติดตามเราทางทีวีได้ทาง MVTV ก็ ติดตามกันได้นะครับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับครับสวัสดีครับ